ค่ะ ว้าว เด็กๆแล้วจะไปนอนแล้ว
มาจัง
จ๋า
มาจัง
อะไรนะลูก อะไรคะ น้องเพชรว่าอะไรลูก อ๋อ โฆษณา เอาไปไหนอะลูก ไปไหนคะ เอา
อ๋อหนูจะไปนอนไหนลูก
อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่ง เดี๋ยวตาน้อยกลับ เดี๋ยวตาน้อยมา อย่าพึ่งนะ ให้เดี๋ยวกลับมาก่อน กลับมาก่อน กลับมาก่อนค่ะ เดี๋ยวตาน้อยจะขี่รถเข้ามา นฤดีสวัสดีคุณยายแต่น้องพีพีอะไร ตื่นตาตื่นใจอย่างนี้เหรอคะตา ว้าว ดีใจอย่างนี้ ว้าว ว้าวได้หลายอย่าง ว้าว แต่งตัวสวยจัง ว้าว มัดผมแกะด้วยอย่างนี้เหรอคะ ว้าว น้องเพชรน้องพลอยอย่างนี้เหรอคะ <laughs> คอยนอนบ่เนาะเพราะว่าบ่ทันในไทยจักคนเลยนี่ มาอยู่กับคุณยายก่อนแป๊บหนึ่งคุณยายหวีผมก่อนคุณยายอาบน้ำแล้วอ้วย
มาไป
อ๋อหวีผมมาพลอยหวีผมให้ยายหน่อยได้ไหม นู่นหวีอยู่ข้างล่างนู่นนู่น ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ทางนี้นั่นทางนี้ทางนี้ เออนั่นแหละไอ้ก้มลงก้มลงก้มลงลูกก้มลง เออโอ้ยบอกก้มกับก้มบัดนี้เอาคุณน่ะ ก้มลงก้มลงเห็นปะ อ่ะก้มลงอ่ะตะลุดเข้าไป เออ เข้าไปเอาอู้เอาวิดบ่หัวหัวบ่วิดเอาขาเตะเอา เอาขาเตะเอาวีอ่ะเตะ เออ <laughs> เตะออกมา ได้แล้วพี่พลอยเก่งมาก เออ มีคนถามว่าน้องกินวิตามินอะไรวิตามินอันนี้นะคะนี่ คุณยายมาจากประเทศอียังบุขอยกระจำว่าได้เหรอยุเพชรบุรีแล้วส่งมาให้2 ขวดเอาไว้ขอนแก่นขวดหนึ่ง ไว้กับนวลไว้ซ้ำสูงขวดหนึ่งนะคะ ให้น้องกินประจำแต่ไม่ให้ค่อยกินทุกวันนะคะ เพราะว่า2-3 วันลืมบางสิกับบ่ได้ให้กิน เนี่ยคือพอบางสิก็สิได้กิน หมดหมดหมด หมดมาเกาะไอ้หมดมาเจาะ หมดหมดหมด โอ้ยหมดหมด หมดหมดหมด ไอ้มาหาหมดโคงเคงคิ้วคิ้วนี่ หาเจาะจังไหน ฮะ เข้าไปได้จังไหนล่ะ เอาโอ้ยเตะย้ายเตะเตะ เตะโอ้เตะเตะเตะโอ้โหวายวายวายนางก็ได้อีแม่ เฮ้ย เอา ยูทูบเบอร์ข่อยถ่ายรูปให้ยายมื้อเช้านี่เป็นมานี่แม่ อะตัวจุ่มตรงนะตรงกับอ้วย ตรงมาตรงตรงทิ้งทงโถทิ้งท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 งโถทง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 โถทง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  ปลาอะไรอะลูก ปลาอะไรน่ะนะปลาอะไร
ปลากุยำ
ว้าวปลาฉลามเก่งมาก เห็นไหม ปลาฉลาม อันนี้อะไรอะลูก พาย ขนม ฮะอันนี้อะไร นางเงือกน้อย นางเงือกน้อยลอยไปลอยมาน้องเพชรอยู่ไหนน้องเพชรพูดหน่อยลูก น้องเพชรจ๋า เพชรจ๋า เอา เพชรจ๋า เอา เพชรจ๋าเอา เพชรจ๋าเอา เอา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  เอาดูอะไรอะ ไว้ ดูสายตาพี่จ๋า พี่จ๋า หวีผมให้ยายหน่อยลูกมา ยายยังไม่ได้หวีผมเลยมาหวีให้หน่อยนะ หวีผมให้ยายหน่อยนะคะ หวีผมให้ยายนะลูกนะ เออเก่งมากเลย โอ้ยเอาหวีลูกหวีหวีนะคะ หวีนะคะ
ไปนู่นนะ
เอาไปโน่นนะใครอะลูกเมื่อกี้หนูเห็นปลาฉลามไหม หนูเห็นไหม หนูพูดก่อน
เจ็บไหม
เจ็บนะคะเจ็บเจ็บนะคะ เจ็บนะคะ โอ้ยเจ็บจังเลย เฮ้ยเจ็บจังเลย กันอยู่สองคนนี่พี่น้องเอ้ยขอยดมจนหูดังข่อยวืกไปแล้ว ฮะ ดมผู้หนึ่งบ่ได้ดิต้องดมอีกผู้หนึ่งต้องดมสองคน เวลาทำอะไรทำกิจกรรมต้องทำสองอย่าง มันไม่เหมือน สิบ่คือเอาผู้เดียวเด้ สิบ่คือมีหลานคนหนึ่งเด้ มีสองคนมันจะแตกต่างกันเลย คือเขาเป็นหัวใจเดียวกัน ถ้าทำใครต้องทำคนนั้นด้วย